ใจมันหวั่นไหวไม่เคยหยุดพัก เมื่อรักเข้ามาหยดลงหัวใจหนัก ฉันก็พร้อมจะพุ่งทะยานสุดฟ้า เมื่อเธอคือคนเดียวที่ใจตามหา รักแล้วไม่คืนคำให้วัน รักแล้วก็รักเลยเท่านั้น ขอแค่เธออยู่เคียงหัวใจฉัน เราจะเดินไปด้วยกันไม่แยกใจ ทุกวันที่เจอเธอเหมือนฝัน โลกนี้มันเปลี่ยนสีไม่เหมือนวันก่อน เธอคือดวงดาวที่ส่องสว่าง แค่เธอยิ้มมาหัวใจก็พัง อย่าปล่อยใจฉันให้ลอยเหมือนลม โลกนี้มันเปลี่ยนสีไม่เหมือนวันก่อน เธอคือดวงดาวที่ส่องสว่าง แค่เธอยิ้มมาหัวใจก็พัง อย่าปล่อยใจฉันให้ลอยเหมือนลม จับมันไว้มัดไว้ในอารมณ์ อย่าให้ครั้งนี้กลายเป็นแค่คำ เพราะรักฉันจริงไปถึงก้นบึ้งความจำ รักแล้วไม่คืนคำให้วัน รักแล้วก็รักเลยเท่านั้น ขอแค่เธออยู่เคียงหัวใจฉัน เราจะเดินไปด้วยกันไม่แยกใจ รักเธอจนหมดใจไม่มีวันหมด เธอคือสมบัติล้ำค่าที่พบ จับมือเดินไปให้โลกมันหยุด รักและรักเลยถึงฟ้าก็หยุดเราไม่ได้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อดิศรแฟมิลี่ในบ้านแดงนะครับ แล้วก็น้องนะครับ แล้วก็มีอดิศรอดิศรสตอรี่นะครับในบ้านแดงเหมือนกันนะครับนะ แล้วก็มีอะไรอีกอะน้องหาไลฟ์สไตล์นะครับในบ้านฟ้านะครับนะ ตอนนี้ก็ไลฟ์ช่องพิติกด้วยนะครับ ทุกคนนะครับตอนนี้ไลฟ์อยู่ อ่าสี่ ห้าดิห้าห้าช่องอ่ะ <laughs> ตอนนี้ไลฟ์เล่นๆอยู่ห้าช่องนะทุกคนนะก็สวัสดี ช่วง ค่ำนะครับ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับวันคืนวัน คืนวันพุธนะครับเนาะคืนวันพุธวันนี้ก็ฝนตกนะที่สกลนครนะทุกคน ฝนตกนะครับ ก็สบายเลยวันนี้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะตอนเช้าก็ไม่ต้องรดตอนเย็นก็ตกอีกรอบหนึ่งนะครับตกสองรอบเลยนะฮะแต่ว่า อ่าคือสบายสบายในที่นี้คือสบายไม่ต้องรดน้ำต้นไม้แต่ก็ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่นะวันนี้ก็ รู้สึกว่าจะเข้าสู่อาการเป็นหวัดแล้วนะครับ ฝนตกทำให้ความชื้นในอากาศแล้วก็รู้สึกว่า จะไม่สบายนะทุกคนนะก็เลยกินกินไว้ละนะครับกินไว้ละ กินพารากับน้ำยาไอ้แก้แพ้ไว้นะครับทุกคนนะก็เสียงมันอาจจะอู้อี้อู้อี้อยู่ตรงคอนะรู้สึกจะมีหวัดนิดหน่อยนะครับทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้มีไข้มีอะไรนะแต่ว่ากินยากันไว้เฉยๆนะทุกคนนะก็ อ่า หลายๆท่านนะครับที่มีพื้นที่ไหนที่ฝนตกก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยละกันนะครับนะก็ด้วยความปรารถนาดีจากอดิศรแฟมิลี่นะครับนะ ตอนนี้ก็ไลฟ์พี่ติ๊กด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยละกันเนาะเมื่อกี้เพิ่งออกจาก อาร์ โอ วี นะ ก็ เอ่อ เพิ่งมีโอกาสได้เล่นสามเกมเมื่อกี้นะครับนะ วันนี้ทั้งวันเล่นไปตอนเช้าเล่นไปสองเกมเนาะ เมื่อกี้ เล่นไปสามเกมนะครับ เอ่อชนะชนะสองแพ้หนึ่ง สวัสดีคุณศรีวัฒนานะครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับเปิดการมองเห็นให้ผมด้วยละกันนะฮะ เห็นว่าผมห่างหายหน้าหายตาไปอยู่กรุงเทพนานนะช่องผมโดนปิดการมองเห็นไปนานนะอดิศรแฟมิลี่ในบ้านแดงนะทุกคน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะที่อยู่ใน ช่องพี่ติ๊กนะครับก็ฝากไปส่งกำลังใจให้หน่อยช่องโดนปิดกั้นการมองเห็นนะไปอยู่กรุงเทพนานไลฟ์ไลฟ์ลงคลิปก็ไม่ค่อยมีคนเข้ามาเท่าไหร่นะครับนะจากหลักพันตอนนี้หลักสิบ <laughs> ไม่ถึงหลักร้อยเลยนะครับนะ ก็ขอบคุณคุณบัวเกษรด้วยนะครับสวัสดียามเย็นนะครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับนะ ก็ เดี๋ยวกะว่าวันนี้เดี๋ยวกะว่าจะนั่งเล่นพูดคุยเปิดการมองเห็นช่องนะครับด้วยกัน เมาส์มอยไปกับ เอฟ ซี นะสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวจะทบทวนตำราหน่อยนึง หนังสือเล่มนี้นะครับผมซื้อตั้งแต่ตอนที่ผมไปอยู่กรุงเทพนะ ผมซื้อตั้งแต่อยู่กรุงเทพผมเชื่อไหมว่าผมอ่านหนังสือเล่มนี้ไปสี่รอบแล้วนะฮะ ผมอ่านไปสี่รอบแล้วแต่แต่ผมยังไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่คือตอนนี้ลืมละเพราะว่า มีช่วงหนึ่งซึ่ง ไปอยู่กรุงเทพแล้วมันไม่มีอะไรทำก็ไปทำไปถ่ายไปถ่ายคอนเทนต์ถ่าย อินฟูลงช่องแต่ว่าไม่ค่อยมีคนดูเพราะว่าถ่ายวัดถ่ายวาไปเที่ยวไปเที่ยวอยู่ในกรุงเทพเนาะ ส่วนใหญ่ก็เป็นวัดทางกรุงเทพใต้นะครับทางกรุงเทพใต้ก็ถ่ายวัดถ่ายวาพอถ่ายไปมันไม่ค่อยมีคนดูนะครับมันก็ไม่มีรายได้นะรายได้มันไม่เกิดนะก็สุดท้ายก็เลย ก็ไม่ได้ไปนะครับสุดท้ายก็นั่นแหละไปทำงานนะครับไปทำงานธุรการนั่นแหละนะครับอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งแถวกรุงเทพใต้เนาะ ก็ เอ่อ รู้สึกว่าคิดถึงบ้านครับรู้รู้สึกว่าคิดถึงบ้านก็เลย บอกกับแฟนนะครับที่เป็นข้าราชการครูนะครับซึ่งซึ่งผมพาไปบรรจุที่กรุงเทพเนาะคือลงไปด้วยกันนั่นแหละนะครับ ก็รู้สึกว่าคิดถึงบ้านก็เลย ไม่ต่อสัญญานะครับต้องบอกว่าผมไม่ <laughs> ผมขออนุญาตไม่ต่อสัญญาเองนะฮะ ก็ทำงานไปได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดเดือนนะฮะ อ่าก็ตามสัญญาจ้างก็ก็ไม่ต่อก็เลยขอออกนะครับขอกลับมา ดูแลบ้าน <laughs> ตอนนี้ก็อยู่บ้านนะทุกคนก็เคว้งคว้างอยู่กำลังคิดอยู่ว่าจะอ่านรอบที่ห้าครับทุกคนนะทุกคนคิดว่าดีไหม ในอนาคตผมอาจจะเป็นหมอดูก็ได้นะไม่แน่นะทุกคนนะผมอ่านไปสี่รอบแล้วนะ รอบที่ห้านี่คือนี่แหละเดี๋ยววันนี้หลังจากลงไลฟ์เสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะผมจะเริ่มทยอยอ่านใหม่อีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่ห้า ฮะผมซื้อเล่มนี้มาจาก Lazada นะฮะนะซื้อมาจาก Lazada สั่ง อ่านไป ก็งงตัวเองอยู่เหมือนกันอ่านมาอ่าน ตั้งสี่รอบแล้วแต่ว่าเป็นเป็นคนที่ความจำไม่ดีเป็นคนความจำไม่ดีจะต้องอ่านทบทวน <laughs> ต้องต้องอ่านทบทวนอ่านเรื่อยๆอ่านเรื่อยๆเอา memory เข้าหัวใหม่นะฮะเป็นคนที่ความจำสั้นนะฮะแต่รักฉันยาว ยาวไปไหนไม่รู้ <laughs> เออก็เดี๋ยวให้ผมอ่านให้ผมอ่านอีกรอบนึงก่อนนะฮะผมอาจจะมา อ่าอาจจะมาทำคอนเทนต์ออนไลน์อาจจะดูดวงให้ทุกคนฟรีนะในโลกออนไลน์ก็ได้นะอาจจะเปิดไพ่มาเหมือนกับที่เขาดูกันนะนะ เขาจะส่งสติกเกอร์ ตอนนี้ในในโลกออนไลน์เขาเป็นแบบนี้ครับ เอฟ ซี ผมเล่าให้กับแม่แม่ เอฟ ซี ในช่องบ้านแดงให้ฟังเดี๋ยวนี้เขาทำคอนเทนต์แบบนี้ก็คือผมนั่งอยู่บ้านเนี่ย ถ้าผมแม่นแม่นไพ่นะครับถ้าผมแม่นไพ่ผมจับ เอ่อใครอยากจะดูดวงเนี่ยซื้อสติกเกอร์ให้ผมมี มีอันนั้นอันนี้อันนู้นประมาณสามอันแล้วก็มี ดูดวงก็ซื้ออันนี้รัดคิวก็ซื้ออันนี้ fast track ก็ซื้ออันนี้อะไรประมาณประมาณสามประมาณสาม สามสติกเกอร์อ่ะ เออแล้วคุณคิดดูเอาถ้าถ้าผมดูแพทดูไพ่ พยากรณ์นี่แม่นนี่โอ้โห สงสัย เอฟ ซี แห่กันเข้ามาเป็นล้านแน่เลยนะครับเป็นล้านเป็นสิบล้านแน่นอนนะ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะอนาคต มันคงไม่มีเรื่องบังเอิญในชีวิตหรอก การที่ผมจะซื้อไพ่ พยากรณ์มาสักอันหนึ่งเนี่ยเป็นอันแรกในชีวิตผมด้วยนะไพ่พรหมยานพยากรณ์นี่เป็นอันแรกนะครับ อันนี้ซื้อมาตั้งแต่อยู่กรุงเทพนะอย่างที่บอกไปอ่านไปแล้วสี่รอบนะฮะ อ่านไปแล้วสี่รอบ ซึ่ง ก็ผมเชื่อว่าคนที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์พรหมยานอ่ะแม่นทุกคนเพราะว่าไพ่สำรับนี้ มันแม่นมากนะครับ แม่นมาก แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้ ผมอาจจะยัง ความจำสั้นอยู่ผมต้องอ่านใหม่อีกรอบนึง <laughs> เออไม่แน่นะทุกคนก็ฝากติดตามไว้แล้วกันนะฮะในอนาคตอาจจะมาทำคอนเทนต์ดูไพ่ออนไลน์ก็ได้นะ ราศีนั้นราศีนี้หรือดวงประจำวันก็ได้ครับ ดวงประจำวันสำหรับคนที่ ไม่มั่นใจในชีวิต หรือว่าอาจจะมั่นใจในชีวิตแหละแต่ว่าอยากอยากได้คำแนะนำอ่ะพูดง่ายอยากได้คำแนะนำดีๆส่งเสริมดวง ฉันควรซื้อบ้านหลังนี้ไหมฉันควรขายไหมฉันควรซื้อ ที่ดินไว้เก็งกำไรไหมวันนี้ก็ดูไปหลายคนนะ ดูในโลกออนไลน์เขาเขาก็ถามกันเนาะ บ้านหลังนี้บ้านหลังนั้น ที่ดินที่มีอยู่ มีคนติดต่อถามซื้อเข้ามาฉันควรขายไหม ถ้าขาย อ่ามันก็ขึ้นอยู่กับคุณใช่ไหมล่ะแต่ถ้าคุณไม่ขายอีกนานเลยนะอะไรประมาณอีกนานเลยกว่าคุณจะได้ขายกว่าจะมีคนสนใจอีก คือถ้าขายก็คือก็ตกลงราคากันแบบว่า ฉันขายฉันขายได้เท่านี้ อ่าคุณรับซื้อ คนซื้อซื้อได้เท่าไหนอะไรประมาณนี้มันขึ้นอยู่กับข้อตกลงถ้าพูดคุยกันได้มันก็โอเคเพราะว่ามันไม่ได้มีแต่ค่าซื้อขายมันมีค่าโอนด้วย <laughs> มันมีค่าโอนที่จะต้องไปที่ดินด้วยนะครับนะ เออก็มันไม่ได้มีแต่ว่าซื้อขายกันแล้วจบมันต้องไปโอนที่ดินด้วยนะครับโอนที่ดินเสร็จปุ๊บถ้า ยังไม่ได้ ถ้ามันเป็นที่เปล่านี่ก็ต้องไปล้อมรั้วอีกนะครับต้องไปถมที่ล้อมรั้ว หรือว่าถ้ามันหลักโฉนดหรืออะไรมันหายก็ต้องไปขอรางวัดใหม่นะครับ สำคัญที่สุดอ่ะคนมีเงินอ่ะซื้อที่ไว้อ่ะไม่ไม่ไม่ขาดทุนหรอก ที่มันจะมีมูลค่าขึ้นเรื่อยๆไม่มีที่ดินที่ไหน ราคาต่ำลงต่ำลงมันไม่มี มีแต่มันจะสูงขึ้นสูงขึ้นเนาะใครที่มีเงิน มีสินทรัพย์ที่เป็น มีที่ดินเนี่ย ผมว่ามันมันก็เหมือนมีซื้อทองไว้นั่นแหละ เออซื้อทองนี่มันขึ้นมันลงมันก็แล้วแต่ช่วงแต่ที่ดินน่ะมันสามารถเพาะปลูกได้ไงก็ปล่อยปล่อยให้เขาเช่าก็ได้ปลูกต้นไม้ทำสวนก็ได้ถ้าใครมีเวลาดูแลนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ซื้อที่เปล่าแล้วไม่ล้อมรั้วนะเดี๋ยวจะโดน บุกรุก หนึ่งก็คือโดนบุกรุกกันแหละที่ดิน เขาไปทำกินทำประโยชน์อาจจะไปปลูก ปลูกบ้านอยู่ในที่ดินของเราเหมือนกับที่เป็นข่าวเป็นข่าวโอ้ไม่ได้นะ อืม ก็เคยไปเคสหนึ่งอยู่ เคยไปทำ ถ่ายคลิปนะลงช่องนะมีเคสหนึ่งอยู่แถวกาฬสินธุ์เนี่ย ก็มีที่เยอะแล้วก็ไม่มีเวลามาดูแลเนาะ สุดท้ายก็โดน กลุ่มคนกลุ่มนายทุนเข้าไปบุกรุกไปปลูกบ้านอยู่ในที่ดินของเราแล้วก็สุดท้ายไปฟ้องศาลก็ แพ้คดี ก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุอะไรลึกๆอาจจะเป็นเพราะว่าระยะเวลามันนานแล้วอะไรประมาณนี้ กลายจากที่ของเราแท้ๆกลายเป็นที่ของคนอื่นเฉยเลยอะไรนะครับใครมีที่มีทางมีญาติพี่น้องอย่าปล่อยที่ให้รกร้างแล้วก็ ต้องหมั่นไปถ่ายรูปนะครับมันมันสำคัญนะหนึ่งก็คือต้องมีคนไปดูแลอาจจะฝากญาติพี่น้องไปดูแลแล้วก็ต้องไปถ่ายรูป เป็นระยะระยะเพราะว่าป้องกันคนบุกรุกเท่าที่ดูมาในในในหน้าข่าวในเฟซไอในโลกออนไลน์ เท่าที่เห็นหนึ่งก็คือใกล้ๆสุดก็กาฬสินธุ์ เนาะที่ที่ที่ผมมีประสบการณ์ อันนั้นก็คือโดนบุกรุกที่แล้วก็โดน เข้าไปสร้างบ้านนะครับเป็นสิบสิบหลังนะครับที่ของคุณยายเขาเยอะ ครับ เอาคืนไม่ได้เลย ครับฟ้องก็แพ้คดีเขา ครับเขาก็คงเป็นแบบครอบครองปรปักษ์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็แล้วก็อีกเคสหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นในโลกออนไลน์นี่แหละที่ ที่ที่มันอยู่ติดกันนะเนาะแล้วไอ้พวกสร้างบ้านอ่ะ มันมันมันสร้างมันสร้างแล้วก็มาสร้างผิดหรือว่าเจตนามาสร้างผิดก็ไม่รู้นะครับ คือที่ดินอยู่ติดกันแล้วมาสร้างบ้านใส่ที่ดินของ คนอื่นหรือว่าลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของอีกคนนึงอะไรประมาณนี้สุดท้ายแล้วก็เหมือนกับจะมาบีบบังคับให้เขาแบบขายที่ในราคาถูกให้อะไรประมาณนี้ระวังนะครับทุกคน ที่อยู่ติดกันแล้วไม่ได้ล้อมรั้วเนี่ย แล้วเขาสร้างบ้านแล้วเขาล้ำเข้ามาในพื้นที่ของของคุณนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ อันนี้เท่าสองเคสเท่าที่ดูจากข่าวแล้วก็จำได้นะครับเคสอื่นๆนี่ไม่รู้นะฮะ เคสอื่นๆนี่ไม่รู้ ก็ขึ้นอยู่กับ การดูข่าวดูข่าวมีประโยชน์ครับทุกคน ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่แต่ในโลกออนไลน์นะครับจะไลฟ์อ่า เขาเรียกอะไรดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์อย่างเดียวนะครับข่าวก็สำคัญนะครับข่าวสารบ้านเมืองก็สำคัญฉะนั้นใครที่ ดูข่าวติดตามข่าวอยู่นะครับก็จะรู้เท่าทัน ของพวกมิจฉาชีพด้วยนะครับช่วงนี้ผมไลฟ์ในบ้านแดงเนี่ยเวลาลงไลฟ์เสร็จปุ๊บต้องขอกราบขออภัย เอฟ ซี นะฮะอย่าไปกดนะครับมันเป็นพวกคอมเมนต์ที่เป็นไอ้พวกไอ้ชวนเล่นการพนันนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับนะอดิศรไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับนะใครที่มันมาคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปผมนะครับ คืออาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ คอมเมนต์ไม่ต่ำกว่าห้าสิบคอมเมนต์นะครับนะคือ วันละประมาณสิบคอมเมนต์นะมันจะคอมเมนต์ต่อกันประมาณสิบคนนะครับ นะ ก็ ผม ทยอยลบอยู่แล้วก็บล็อกอยู่นะครับไม่สนับสนุนเล่นการพนันนะครับทุกคนนะฮะนะ เออ มันจะพิมพ์ข้อความแบบว่าสู้ๆส่งกำลังใจอะไรประมาณนี้นะครับนะฮะแต่ว่าเป็น ใส่คำว่า ตัว M นะครับตัว M ตัว A ตัว X นะครับนะฮะแล้วก็อะไรของมันอีกสักอย่างหนึ่งครับตัวเลขนะครับนะก็ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับทุกคนนะทั้งในช่องแอปดำนะครับแอปบ้านพิติ๊กด้วยนะครับผมไม่สนับสนุนเล่นการพนันนะถึงผมจะเป็นช่องเล็กๆผมผมไม่ได้สนับสนุนเล่นการพนันนะครับใครอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลสลากออมทรัพย์ สลาก ธกสออมสิน ใครอยากซื้อก็ไปติดต่อที่ธนาคารนะครับ คุณซื้อหลักร้อยไม่ค่อยไม่ค่อยถูกครับ ตอนผมเสียดายอยู่ถ้าผมไม่มีธุระที่จะต้องถอนเงินมานะ มันคุ้มกว่าครับใครมีเงินล้านนะไปซื้อสลากนะครับ ธกสออมสินออมสินถูกบ่อยมากตอนที่ตอนที่ ซื้อหลักล้านอ่ะซื้อหนึ่งล้านบาทนะถูกบ่อย ทีละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันแต่ยังไม่เคยถูกถูกหลักหมื่นนะครับเสียดายมีภาระที่ต้องใช้นะครับก็เลยถอนมา อืมเดี๋ยวถ้ามีงบอีกก็คงจะซื้อไว้อีกนะทุกคนนะอยากซื้อไว้สักสักสองล้านเนี่ย อยากซื้อไว้สักสองล้านนะสลาก สลากธกสกับออมสินนะใครมีเงินลงทุนไม่รู้จะไปลงทุนอะไรก็ไปซื้อสลากออมสินธกสนะ อืม ซื้อทองเก็บไว้ก็ดีครับทองคำแท่ง ทองคำแท่งนะเว เวลามีเหตุต้องใช้เงินก็เอาไปเอาไป เอาไปหาร้านทองได้ อย่าไปซื้อทอง ของประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับเห็นไหมเป็นข่าว ไอ้ ประเทศเพื่อนบ้านเราเขาซื้อทองตั้งตั้งสามแสนสี่แสน นะครับทองจะเป็น อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเขาบอกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ใช่ไหมมันจะเป็นทองมันมันจะเป็นสีแหล่ๆสีแดงๆส้มๆใช่ไหมที่เป็นข่าวกันนะครับ แต่ว่าทองประเทศไทยเราเนี่ยมันจะ มันจะเป็นรู้สึกจะเก้าสิบหก เก้าสิบหกจุดเท่าไหร่นี่แหละ คือทองมันจะเหลืองเหลืองอร่าม มันจะไม่เป็นสีส้มๆเหมือนกับทางประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับนะแถวริมแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับ ซื้อตั้ง สามสี่ แสน สุดท้ายพอจะไปขายคืนให้แค่ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งไม่พอ โดนหักนู่นหักนี่เอาไปมาเอามาขายอยู่ที่ไทยใช่ไหม ให้ช่างทองไทยประเมินราคาตีราคาให้ ดีอย่างใดตั้งแสนหนึ่งเนาะ จากเงินสามแสนน่ะ เอามาให้ช่างช่างทองที่ประเทศไทยหลอมให้อ่ะ เอ่อ ตอนแรกตอนแรกไม่ถึงด้วยซ้ำประมาณแปดหมื่นกว่าเก้าหมื่นกว่าดีดีหลอมแล้วยังได้เพิ่มเป็นประมาณแสนหนึ่งอ่ะ ยังยังยังโชคดีอยู่ถือยังถือว่าคือเขาจำเป็นต้องใช้เงินเนาะก็เลยเอาทองมาขาย นะครับ แล้วก็ช่างทองเขาก็ต้องหลอมครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าทองเพื่อนบ้านมันมีมันผสมอะไรมาบ้างนะเนาะเขาก็ต้องหลอม สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้ พูดคุยมานะครับ สักพักหนึ่งแป๊บเดียวนะสิบเก้านาทีแล้วนะฮะก็สำหรับไลฟ์นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมนะฮะไลฟ์เปิดการมองเห็นช่องนะครับ ในบ้านแดงนะอดิศรแฟมิลี่อดิศรสตอรี่นะครับ บ้านฟ้าหนองหานไลฟ์สไตล์นะครับ แล้วก็บ้านสีดำนะครับ เขาเรียกบ้านสีดำใช่ปะบ้านพี่ติ๊กเนี่ย บ้านพี่ติ๊กนี่เรียกบ้านสีดำใช่ไหมก็ อดิศรแฟมิลี่นะครับสุขกายสบายดีพี่น้องปกไปสุขุสุขคนนะครับ ก็ก็ ไลฟ์นี้ก็มีอะไรมากครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับ ผมก็ไปหาดูข่าวต่อ <laughs> เดี๋ยวจะอ่านหนังสืออ่านหนังสือไปนั่งอ่านหนังสือแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอบคุณคุณป้าบัวเกษรด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมแอดมินทุกๆท่านที่มากดไลค์ชมคลิปย้อนหลังให้